ขอสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนศรีนาไม้ผล ในคลิปนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ปลากัดนะครับ สามารถเลี้ยงรวมกับปลาชนิดอื่นได้ไหม มาดูกันเลยครับ ต้องขอบอกก่อนเลยว่าปลานี้ ผมซื้อมาจากสวนจตุจักรนะครับ เป้าหมายก็คือนำมาเลี้ยง ในตู้ตู้ปลาขนาด สิบสี่ นิ้ว แต่ละครั้งผมก็จะใส่น้ำไปประมาณ แปดถึงเก้า ลิตรนะครับ อันนี้คือวันที่ซื้อปลามาก็เตรียมจะปล่อยปลาลงด้วยกัน ปลาที่ผมนำมาเลี้ยงด้วยกันในครั้งนี้ก็จะมีปลา หางนกยูงพันธุ์ไลออนครับ แล้วก็ปลากัดครับผม ปลากัดเป็นเพศเมียครับ หลังจากที่ผมได้เตรียมตัวปล่อยปลากัดและปลาหางนกยูงอยู่ด้วยกันนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ผ่านไปอีกสัก ห้าหก วัน ว่าปลาหางนกยูงจะอยู่รอดไหม หรือว่าจะโดนปลากัดกัดตายหมดซะก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปเลยครับผม นี่ครับอีก ห้า วันต่อมา ปลาทุกตัวอยู่ครบครับ ปลากัดทั้งหมดมี ห้า ตัว ส่วนปลาหางนกยูงมีปลาหางนกยูงไลออนนะครับมี สี่ ตัว รวมกันเป็น เก้า ตัวนะครับ หลังจากนี้อีกไม่กี่วันผมก็จะตั้งใจไปซื้อเพิ่มอีก กะจะเลี้ยงให้ได้ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตัวครับ แต่ว่าเราเลี้ยงรวมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาปลาสอดมาเลี้ยงกับปลาหางนกยูงหรือว่าแม้กระทั่งปลากัดก็สามารถเลี้ยงรวมกันได้นะครับ แต่ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ว่ายน้ำไม่อาจจะเยียดเกินไป ไม่เช่นนั้นปลาจะเครียดครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของผมที่ ปกติแล้วสวนศรีนาไม้ผล เราจะทำคลิปเกี่ยวกับสวนเกษตรนะครับ เราจะปลูกไม้ผลยืนต้นไม้ป่าเศรษฐกิจและยังมีไม้ผลเมืองหนาวอีกครับ จะลงคลิปใหม่ทุกวันอังคาร และผมก็จะมีคลิปพวกนี้ออกมาอีกนะครับ เกี่ยวกับปลากัดหรือพวกสัตว์น้ำอะไรแบบนี้ครับผมมีออกมาให้เห็นด้วยเช่นกันครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนครับผม ขอให้โชคดีกันทุกคนครับผม